มองนี่ครับ นี่ สี่ดอก โอ้ ทางล่างก็มีครับ อีกครับผมเนี่ย นี่ครับผม เอาเลย ดอกนี่ สองดอก สามดอกครับผม เบิ่งน้องครับผม ปากแห้งครับผม แต่คนมายาก เงียบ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  สามดอก นี่ อีกครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม สู่ผู้สู่คน พาขึ้นภูอีกแล้วครับผม มื้อนี้พ้อกันอยู่ชัยภูมิอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
มาสามคนนะครับผม น้องบ่าวกับน้องแพง พ้อกันอยู่ชัยภูมิ วังหนึ่งนี่กลับไปเชียงรายครับผม บ่ได้มาเก็บหลายมื้ออยู่นะครับ เอ้า มื้อนี้มาเลาะอีกภูหนึ่งนะครับเนาะ บ่รู้ว่าสิหมานบ่ จังใดก็ติดตามลุ้นนำกันนะครับ ไป พ้อบ่
ยังบ่เจอเลยเจ้า
ยังบ่ทันได้พ้อหยังนะครับผม
กำลังขึ้นถึง
ไป ลองหาเบิ่ง เอาละ ตอนนี้ย่างมาไกลเติบพี่น้องครับผม ผมมาพ้อแล้วครับ เห็ดเผาะนี่ฮะ ออกแล้วพี่น้องครับผม นี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกนะครับ ห้าหกดอกครับผม นี่ อ่อนอยู่นะครับเนี่ย นี่ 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 เอาลองเขี่ยเบิ่งหมู่มันเนาะครับเนาะ บัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่บ่ เสียมสับไปแล้วดอกน้อยมัน นี่อีกนะครับเนี่ย สองดอก นี่ครับ เสียน้อยมันก็มีนะครับผม อู้ นี่ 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 เป็นกองเลยครับผม นี่ พีดอกเพียบๆ อู้ มองนี่ นี่ครับผม เอาละครับผม มีลุ้น มีลุ้น นี่ครับ เคลียร์เบิ่งใหม่นะครับผม อีกดอกหนึ่งนะครับเนี่ย เคลียร์ปิ้นมานี่ครับ โอ้ เบิ่ง นี่ครับผม ลายเห็ดนะครับผม กำลังน้อยๆนะครับ อีกดอกน้อยมันครับ ดอก นี่อีกครับเนี่ย กำลังดอกน้อยๆ นี่ครับ นี่ ฝนตกแฮงครับผม เห็ดเผาะมันเริ่มโผล่นะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ดอกน้อยๆมัน ดอกน้อยนะครับ อีกดอกนึง นี่ โอ้ กำลังอ่อนๆเลยครับผม ภูนี่ อุ้ย นี่อีก นี่ ดอกน้อยมันนะครับ นี่ดอกนึง นี่ นี่บ่ เฮ้ย นี่เด้ นี่ นี่ครับ นี่ครับ กำลังอ่อนๆเลยครับผม นี่ครับผม เห็ดยังดอกน้อยอยู่เด้อครับเด้อ นี่จะ 3-4 มื้อ 5 มื้อก็สิใหญ่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันหายากเติบนะครับผม เห็ดเผาะ นี่เห็นอยู่นี่ สองดอก โอ้ เบิ่งเสียหน่อยมันครับผมนี่ เห็นบ่ พุ้นอะ ดอกน้อยๆมันเต็มพี่น้องครับผม ที่ใหญ่บ่นี่ ปกไว้นะครับนี่ มันโผล่แล้วนะครับ ฝนตกแฮง นี่ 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 สองดอกครับผม ดอกยังน้อยอยู่เด้อครับเด้อ นี่ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่ มันจะทันได้ใหญ่บ่ นี่ครับเนี่ย เห็ดเผาะ ดอกน้อยมัน นี่นะครับนี่ ดอกน้อยอยู่ทางล่างตรงนี้ครับผม นี่ครับผม ดอกบ่ทันใหญ่นะครับ เก็บเอาเลย มีดอกหนึ่งนะครับ นี่อีก อู้ เบิ่งดอกน้อยๆมันนะครับ หายากอยู่นะครับผม ออกบ่หลายนะครับ นี่ก็ย่างมาไกลเติบนะ เลาะไปเรื่อยๆครับผม บัดท่าหมาน พ้อเห็ดอยู่หมู่เดียวครับ เนี่ย ย่างมาตั้งโดน กำลังพ้อนะครับเนี่ย นี่ครับ สังเกตเห็นบ่ครับ เห็ดเผาะ นี่ นี่ สี่ดอกนะครับเนี่ย ห้าดอกนี่ หกดอก เจ็ดดอก โอ้ นี่ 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 นี่ครับ แปดดอก นี่ เก้าดอก นี่ครับผม โป่งไปแล้วดอก เห็ดเผาะมันกำลังออกใหม่ๆครับผม กำลังดอกน้อยๆ นี่ครับ หม่องเดียว นี่ครับผมนี่ กำลังดอกน้อยๆ นี่ อีกครับนี่ เกิดอยู่เป็นกลุ่มนะครับผม นี่ พ้อแล้วครับ สองดอก อู้ นี่บ่แม่นสองดอกนะครับ นี่ จุ่มหนึ่ง สี่ดอก ห้าดอกนะครับ อีกครับผมนี่ หกเจ็ดดอก มีอีกบ่ ดอกน้อยมัน นี่ พี่ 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 โอ้ย ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เพียง โอ้ หลายดอกครับผม มาแล้วพี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องครับผม ปากแห้งครับผม เดี๋ยวคนมาญาติ เงียบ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  พูด ครับ โอ้ ดอกใหญ่ มันๆ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่งดีๆครับผม ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ มาเอามองนี้ครับ นี่ สี่ดอก โอ้ ทางล่างก็มีครับ อีกสองดอกครับผม นี่ นี่เด้ โอ้ นี่ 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 นี่ครับผม ดอกใหญ่ครับหม่องนี่ นี่ นี่ ดอกน้อยก็มีครับ โอ้ เพีย เกินอยู่พี่ครับ นี่ สามดอก นี่ อีกครับ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ สามดอก สี่ดอก ดอกน้อยเอาโลดครับผม เคลียร์มันแล้ว เบิ่งแถวนี้อีกครับผม แถวนี้หลายอยู่ครับ นี่ ถ้าพ้อหม่องมัน นี่ครับ แต่ว่าหายากอยู่นะครับ กว่าสิพ้อหม่อง นี่ โอ้ เริ่มได้หลายแล้วครับผม นี่อีก ใต้ก้อนหิน นี่บ่ อีกครับผมเนี่ย ดอกน้อย ถ้าเคลียร์มันแล้วบ่ค่อยใหญ่ครับผม เอาเลย สี่ดอก ห้าดอกครับผม นี่ดอกนี่ สองดอก สามดอกครับผม นี่ครับนี่ นี่ดอกน้อยมัน โอ้ เพีย เคลียร์มาพี่ นี่ครับ มันเกิดมาเป็นสายตามน้ำไหลนี่นะครับนี่ เห็นปะ เป็นสายลงมานี่ครับผม เคลียร์มันอีก มันบ่ได้เกิดหลายทั่วป่าครับผม เกิดอยู่เป็นหม่อง ดอกน้อยมัน นี่ครับ พอเก็บได้อยู่ครับผม นะ ถุง นี่ครับผม โอ้ เพีย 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 ครับ เอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สองดอก ครับ นี่ดอกนึง ดอกใหญ่ครับผม โอ้ เสียมบาด นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ นี่ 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 ดอกใหญ่ ครับ ดอกหนึ่ง นี่ครับ เคลียร์โฟงขึ้นมาครับผม ดอกน้อยมันครับผม บ่รู้ว่าใหญ่บ่นะครับเนี่ย บ่ได้ตั้งใจนะครับ เคลียร์ดอกน้อยนี่ เคลียร์หาดอกใหญ่ครับ แต่ว่าดอกน้อยมันขึ้นมานำ โอ้ เสียมบาดเบิดพี่น้อง เสียมแบบนี้นี่บ่ค่อยดีครับ ถ้ามาเคลียร์เห็ดเผาะอ่อนๆ นี่ บาด อีกนะครับเนี่ย สี่ดอกน้อยๆ ครับผม ห้าดอก นี่ นูนๆ นี่แม่นบ่เนี่ย แม่นนะครับเนี่ย ดอกน้อย ปลูกไว้นำครับผม อันนี้เก็บได้แล้วครับเนี่ย ดอกซ้ำนี่ สองสามดอก ดอกใหญ่นะครับ นี่ครับเนี่ย ผมนี่นะครับ หม่องน้ำไหล หม่องน้ำไหลนี่เห็นชัดเลยนะครับ มีอีกบ่ นี่ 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 โอ้ย ม่วนครับผม ดอกใหญ่ครับผม โอ้ย ตา เกือบบ่เห็นดอกนี้ครับผม พี่น้องอาจจะเห็นในกล้องนะครับเนาะ บางนึงนี่ นี่ ก้มหลายก็ <laughs> ตาลายแล้วครับผม นี่ มีอีกบ่ นี่เด้ นี่ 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 ดอกหนึ่งนะครับ เคลียร์โฟงออกมาจากนี่ นี่ นี่ หมู่มัน หมู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับผมนี่ ดอกใหญ่ครับ ดอกน้อยมัน นี่ครับดอกหนึ่ง อู้ เพีย เพีย ดอกใหญ่ครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่อีกครับผม โอ้ เพีย เพีย เห็นบ่ นี่หมานแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆมัน มันบ่ได้ไปใส่นะครับ โอ้ เพีย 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 นี่ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก อู้ เพีย หก โอ้ย นี่ เอาอยู่หม่องเก่าครับผม พู้น ผมเคลียร์มาได้พู้นครับผม ต้นไม้หม่องมือผมนี่ครับ มันเกิดเป็นอยู่แถวๆนี้นะครับ เอาหาไปเรื่อยๆ นะครับ อุ้ย นี่ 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 เห็นไหมครับ นี่ อยู่กับพุ่มไม้ อยู่ใต้ก้อนหิน นี่อยู่ไปทั่วครับ เนี่ย เคลียร์โฟงเลยครับผม สามดอก นี่ดอกหนึ่งครับ หลายครับผมหม่องนี้ นี่ โอ้ เบิดครับ นี่จักดอก สองดอก นี่ดอกน้อยแต่ ดอกน้อยครับผม ถมมาก่อน ดอกน้อย อีกดอกครับนี่ โอ้ย ดอกน้อย เบิดแล้วครับ นี่ สองดอก ดอกน้อยครับผม ดอกน้อยมัน สองดอก ขึ้นกับขี้หินแห่นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่ง สามดอกแล้วครับ เสี้ยน้อยครับ สองดอกครับ นี่นะครับเนี่ย นี่ สามดอก ดอกน้อยนี่ โอ้ สามดอกนะครับเนี่ย นี่ สามดอกนี่ไง นี่ครับ เชี่ย อู้ เป็นกองอยู่ครับหม่องนี้ นี่ มีคนมาหาอยู่ครับผม ไทบ้านเพิ่นมาสองสามคนนะครับผม มื้อนี้คนยังบ่หลายนะครับ บ่ทันได้หลายปานใด ภูนี่ก็เพิ่นเอิ้นว่าภูซาดนะครับผม อยู่ในเขตของตำบลทุ่งลุยลายนะครับเนาะ จังหวัดชัยภูมิครับผม อ่ะ สวยเติบแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวก็สิย่างลงภูครับ เห็ดก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ สำหรับมื้อนี้ พอได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆนะครับเนาะ ของน้องแพงครับผม อยู่ทางนอกนะครับ อ่ะ ใกล้สิฮอดทางลงแล้วครับผม เป็นจังได
นี่
โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ พุ้นน่ะ
หอดเลยเจ้า ได้หลาย
กำลังออกใหม่เนาะ
โอ้ ก้านบ่าวไทบ้านเลย
ไปยกโชว์ดู
บ่าวไทบ้านเข้าไปไกล
นี่ พุ้นน่ะ โอ้ ได้หลายเนาะครับเนาะ มื้อนี้
ได้หลายเลย แพง
หมานอยู่ครับ
ให้ได้ใบตูบ
ใบตูบหมูบ
เจ้า ใบตูบหมูบเลย
กินกับป่นปลาทู นี่ครับผม ผลงานเห็ดเผาะมื้อนี้ฮะ
นี่ของแพงเจ้า
กำลังออกใหม่เนาะ ภูนี่อ่อนๆเลยครับผม
กันแตก
นี่ขาวๆเลยนะครับผม มีอ่อนอยู่บ่ถึง 5 เปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ มีแก่อยู่บ่ถึง 5 เปอร์เซ็นต์ครับผม อ่อนเบิดนะครับเนี่ย
อ่อนหมดเจ้า
นี่ เม็ดน้อยๆก็หลายอยู่นะครับเนี่ย เคลียร์พ้อ ถมไว้บ่รู้ว่าสิใหญ่บ่ ถ้าฝนตกซ้ำนี่มีลุ้นนะครับผม อาจจะมีหลายกว่านี้นะครับ นี่ ผลงานเฮาเนาะครับเนาะ เอา ถือว่าหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้วครับผม เมื่อยแล้วนะครับ <laughs> เคลียร์จนเมื่อยนะครับเนาะ ขึ้นภูมาสูงเติบนะครับ ภูนี่ก็พิกัดตามที่บอกไว้นะครับผม คนรู้จักกันหลายอยู่ ผมลงคลิปไปนี่ พี่น้องน่าจะมากันหลายอยู่นะครับผม สำหรับเห็ดเผาะกำลังออกนะครับ
เจ้า
อ่ะ มาหา มาลองเคลียร์เบิ่งได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าหายากนะครับผม
เห็ดเผาะบ่ได้ค่อยโผล่เนาะ
เออ หายาก แล้วก็
เขียว
ถ้าพ้อหมู่มันจังซี่ได้อยู่ครับผม แต่ว่าย่างไกลเติบแล้วครับผม ก็สิได้ส่ำนี้ก็ได้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ไป หมานอยู่ครับผม ได้หลายเติบ
หอม